โดยทั่วไปได้รับทราบได้เข้าใจว่าปัจจัยแต่ละบาทแต่ละสลึงที่เราร่วมกันมาตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับผมอยากจะนำเรียนแบบนี้เลยว่าให้ทุกท่านนั้นได้เข้ามาเยี่ยมชม แม้กระทั่งครูบาอาจารย์ที่ได้บริจาคทรัพย์มาด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับเนี่ยตั้งแต่วันนั้นที่เราไปดูกันเนี่ยเดินไปดูผมอึ้งมากเลย อึ้งทึ่งเลยว่าหลวงปู่นั้นเมตตาสูงจริงๆไม่มีประมาณนะครับ
เอ๊ะเรามาเล่าประวัติอาคารนี้ดีไหมคะ
ดีเลย
ว่าจริงๆแล้วอ่ะอาคารเนี้ยเราเริ่มคิดเราเริ่มดำริตั้งแต่ปีพศไหน
62ครับ
62เนาะ
62
เริ่มต้นจากปี
จริงๆแล้วเนี่ยก่อนนั้นจะมีพระป่าเล็ก
ใช่ค่ะ
เพื่อจะปรับปรุงนะครับบูรณะเล็กน้อย
ในโรงพยาบาลที่ใช้การได้
วงเงินก็เป็นการไม่กี่แสนบาทนั่นคือจุดเริ่มต้น
เก้าที่เราต้องการคือ900,000
900,000 บาทเห็นไหมไม่ถึงล้านแต่จริงๆแล้วก็เริ่มต้นมาก็เกินคาด
ค่ะ
นะก็เป็นจุดเริ่มต้นของหลวงปู่ที่ว่าได้เมตตาอยากจะสร้างอาคารตอนนั้นก็ดำริว่า5 ชั้น 114 เตียงเอง
114 เตียง
ใช่
เฉพาะผู้ป่วยในทั้งหมดเลย
ครับงบก็ไม่กี่สิบล้านอ่ะ
แค่70 ล้าน
70 ล้าน
เราท้อไหมตอนนั้นเราท้อไหม
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะ <laughs> คิดแล้วว่ามันจะไปรอดหรือเปล่า แต่จริงๆแล้ว ผมมาดูแล้วว่าศรัทธาญาติโยมที่บริจาคมาแต่ละครั้งเนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่น้อยเลย แล้วก็ไม่มีหยุดหย่อนนะ
ค่ะ
คือมีแต่เดินหน้าเดินหน้ายอดไหลมาทั่วประเทศเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยแต่อย่างที่นำเรียนว่าครูบาอาจารย์ที่ได้มารับกิจนิมนต์มาเมตตาเจริญพุทธมนต์แต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยมันมีงานผ้าป่าครูบาอาจารย์ก็ได้สละปัจจัยรอบหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ
นี่แหละเป็นสิ่งที่
สวัสดีค่ะ เพชรพิลาประเสริฐผลค่ะหัวหน้ากลุ่มงานการพยาบาลโรงพยาบาลบึงสามพันค่ะ
ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่งานบุญการกุศลนะครับในโรงพยาบาลบึงสามพันของเราในวันนี้
ค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาชมงานในวันนี้ก็ ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่เดินเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลบึงสามพันแห่งนี้
ใช่ครับ ครับ แต่วันนี้ท่านดูไลฟ์สดแล้วท่านก็มีโอกาสยังมีเวลาอยู่นะครับมาร่วมบุญที่โรงพยาบาลของเราร่วมกันนะครับยินดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็
ทีนี้ วันนี้เรามี
พระอาจารย์มาอยู่เด้คุณแจงมา
เวลาช่วงเวลาอะไรบ้างคะ
วันนี้
คุณแจงก็มาอยู่
เริ่มต้นเลยช่วงพิธีการที่เรา
มาจากกรุงเทพ
พิธีที่เราจะต้อง
คุณแจงจุ๊บแจง
ร่วมบุญร่วมกุศลก็คือการใส่บาตรภาคเช้านี้
หลาน ลูกสะใภ้พ่อใหญ่บุญ
นะครับเวลา 7:30 น.นะครับคณะสงฆ์หมู่ใหญ่ก็จะออกมาบิณฑบาต
ครับผม
ผ้าไตร
เป็นกองบุญเล็ก
เป็นกองบุญเล็ก นั่นคือกับกองบุญเล็ก
กองบุญเล็กคือมีการปรับปรุง
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
หรือว่ามุงหลังคาหลังคารั่ว
ผ่านแล้วเจอกันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ขยับมาเป็นพื้นที่
ค่ะ
เพื่อพอใช้สอยในการที่มารอรับการรักษา
ค่ะเราเริ่มต้นจากที่เราไปขอโดมหลวงปู่
ได้ครับ
โดมหลวงปู่ณเวลานั้นเราอยากได้โดมเพื่อขยายคลินิก NCD
อ่า
ที่เราพักแคบมาก
ใช่ครับ
ค่ะพยาบาลประทับคนไข้คนไข้ประทับพยาบาลคือคนไข้มาก็อยากกลับบ้าน
ก็ อยากกลับบ้าน
พยาบาลก็บอกรอก่อนเคสจริงก็ไม่ไหว
แล้วอะไรไหมครับคุณพิมพ์
ค่ะ
ก็จะมีข่าวกระแสไปด้วยว่า คุณหมอเนี่ยพูดไม่ดีบ้างอะไรบ้างแต่จริงๆคนบุญเยอะผมเข้าใจนะ
เออ ใช่ค่ะ
การรักษาพยาบาลเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละคราวเนี่ยที่คนมาก็ไม่ถูกใจมีผู้ป่วยบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็พูดกันในโอกาสมาแต่จริงๆแล้วไม่เข้าใจในการเสียสละของคุณหมอ พูดไปผมก็จะ เราก็จะ นะครับ ในวันนี้นะครับ
มันจะได้เรียบร้อย
อีกส่วนเรื่องเลยนะครับที่เรา ครัวที่ใน สุภสกุลนะครับ อนุโมทนาบุญด้วยอีก 100,000 บาท สาธุ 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 อ๋อ นี่ประวัติคร่าวๆ เนาะ อ้าว ไม่คร่าวๆ เดี๋ยว เกี่ยวกับสังคมของพี่น้องชาวบึงสามพันและอำเภอใกล้เคียง
ขึ้นได้แล้ว ขึ้นได้แล้ววันเนี้ย
40 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญด้วย คุณชวนพิษ เพชรปทุม คณะครอบครัว 2,000 บาท สาธุ อนุโมทนาบุญด้วย มารับปัจจัยแล้วมาให้หมดเลย เดี๋ยวจะมีการถวายปัจจัยหลวงปู่ ให้หลวงปู่ เดี๋ยวหลวงปู่ไปขึ้นป้ายอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะ
เอาหน้ากากออกดิ
เนี่ย ได้ของพระขึ้น พุทธเมตตา เออ พระพุทธเมตตา เฮ้ย อย่าไปเอาพระพุทธเมตตาขึ้น
ครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เออ ไปก่อน
กี่โมงครับ เดี๋ยวไปเลยใช่ไหมครับ
บ่าย 2 ให้เสร็จนี่ก่อน
อ๋อ เจ้าค่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวตามไปวัด
รถเนี่ยต้องไปยกผ้าให้เราก่อน
ครับ
ได้ค่ะ งั้นไปเลย เดี๋ยวรอแต่ตูตาไปวัด
เออ ไป
ครับ
เจ้าค่ะ
ไปรอที่วัดก็ได้
รอที่วัดก็ได้
ไปเลี้ยงปลาที่ศาลากลางน้ำรอก่อน
ครับผม เดี๋ยวไปรอที่วัด
เดี๋ยวเอาพระขึ้น เดี๋ยวเนี่ย เสร็จจากนี้ก็ไปโน่น เออ ไปรอ
ไป คุณแจงไป
ไปรออยู่วัดก่อน
เจ้าค่ะ
กุฏิพระอาจารย์บุญส่ง เอ้ย พระอาจารย์หลวงปู่บุญทัน อาจารย์บุญทันจะสร้างเจดีย์บนเขา พื้นที่กว้างขวางมาก ชอบเลยดิ ดอกอะไรจะดูอะไร น้ำเหรอ ฝนเมื่อคืนตกแรงเนาะ ท่วมเลย อ้าว ปีนแล้วเนี่ย ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว <laughs> ขึ้นไหวอ่ะ องค์ใหญ่ได้ไหม สามตัวตรงอ่ะ ได้แล้วเหรอ บอกด้วยนะ ถึงแล้วนะ
ต้องบอกกันนะ
<laughs> มาด้วยกัน สร้างเจดีย์ใหญ่นั่นเองนะ
ที่องค์ใหม่เขาจะมาลงตรงไหน
หลวงปู่ก็หาพร้อมกับสร้างโรงพยาบาลดึงเลยนะเนี่ย
เหรอ โอ้ นี่ที่กว้างขวาง สร้างเจดีย์ 80,000 กอง ระวังนี่นะ ใส่รองเท้าเร็ว เท้าเหล็กไม่กลัว
ไม่เห็นนะ เห็นฝั่งซ้าย อยู่ฝั่งนี้อยู่